ครับสวัสดีครับแอมนะครับวันนี้จะมารีวิวก่อนส่งงานคืนลูกค้านะครับตัวนี้เป็นชุด ไมค์ วินเทจนะครับเพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการดัดแปลงนะครับเพื่อที่จะใช้กับ ไอคอม สองพันสองร้อย นะครับมาด้วยกันสองชุดนะครับมาด้วยกันสองชุดนะครับก็คือจะมีหัวไมค์นะครับหัวไมค์นะครับแล้วก็เป็นกล่อง control นะครับกล่อง control ก็คือเสียบ ไมค์ตามนี้นะครับเอาหัวไมค์เสียบกับกล่องนะครับแล้วก็ มีแจ็คนะครับเพื่อที่จะเสียบเข้าหน้าเครื่องนะครับตัวนี้ดัดแปลงเรียบร้อยนะครับสำหรับใช้กับ สองพันสองร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เสียบหน้าเครื่องนะครับตัวนี้ฟังก์ชันการ up down จะอยู่ที่กล่องนะครับ นะครับ up นะครับ ครับ down นะครับ ตัวนี้จะมีปุ่มสามปุ่มนะครับกล่องนี้มีปุ่มสามปุ่มก็คือผมจะทำให้เป็น พี ที ที นะครับ ก็คือสามารถกด พี ที ที ได้ที่กล่องนะครับ ครับ แล้วก็จะกด พี ที ที ได้ที่ตัวไมค์นะครับ ไมค์เขาจะมีสองขยักนะครับก็คือว่ากดลงไปนิดนึงนะครับ จะเป็นกดติดปล่อยดับนะครับ แต่ถ้าจะให้ล็อกก็คือกดมิดลงไปเลยนะครับเขาจะล็อกนะครับ ครับ ก็เวลาปล่อยปล่อยคีย์ก็คือกดซ้ำนะครับในกรณีล็อกเนี่ยก็คือกดซ้ำแล้วเขาก็จะปล่อยนะครับ ก็ ด้านข้างด้านข้างด้านข้างของของกล่องไมค์นะครับของกล่อง control เนี่ยจะทำให้เป็น footswitch นะครับก็คือเสียบเป็น แจ็ค สามจุดห้า มิล mono นะครับ สามจุดห้า มิล mono นะครับ เสียบ ก็ จะ นำไปต่อกับ footswitch ก็คือจะใช้เท้าเหยียบได้ที่พื้นนะครับ นะครับ ใช้งานได้ครบ ทุกฟังก์ชันที่ออกแบบมานะครับ ก็ ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นชุดที่สองนะครับชุดที่สองก็ฟังก์ชันเดียวกันนะครับไมค์หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่กล่อง control นี่ผิดกันไป หนึ่งอย่างนะครับก็คือจะมีแค่สองปุ่มนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี โชว์สถานะการทำงานนะครับตอนนี้ ผม อ ออกแบบให้มันโชว์ไฟตอน ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ไม่มีปุ่มกด พี ที ที ที่กล่องนะครับจะกดได้ที่หัวไมค์อย่างเดียวนะครับ จะโชว์เป็นไฟนะครับ ก็หัวไมค์ control เหมือนกันนะครับถ้ากดนิดเดียวนะครับ จะไม่ล็อกนะครับถ้าจะให้ล็อกก็คือกด ให้ ล็อกนะครับ จะปล่อยก็คือกดย้ำลงไปนะครับ ปุ่มสองปุ่มนี้เป็น up down นะครับ up นะครับ down นะครับ ด้านข้างสามารถต่อ foot switch ได้เหมือนกันนะครับ กรณีเดียวกันเลยนะครับ สามจุดห้า มิล mono นะครับ เสียบลงไปนะครับ สามารถสั่งงานได้ที่สวิตช์นะครับ ครับ ก็เท่าที่ทดสอบการใช้งานนะครับ ก็ ทำงานตามฟังก์ชันที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ ก็ ทำงานเป็นปกตินะครับ เสียงดังฟังชัดไม่บือไม่ฮัมนะครับ ไม่มีการช็อตใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ การดัดแปลงไมค์แนววินเทจสองตัวนี้ก็ สรุปว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็ ฝากติดตามงานในเพจด้วยนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ